สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาลงต้นไม้ใหม่ในสวนสไตล์คอตเทจของเรานะคะ ต้นที่เห็นนะคะก็จะมีกุหลาบนะคะ3สายพันธุ์ เดี๋ยวเราจะบอกคร่าวๆนะคะ ว่าต้นที่เห็นชื่ออะไรมั่งนะ ก็จะมี Heuchera นะคะ แล้วก็มี crepe myrtle ที่เห็นนี้ มีซัลเวียนะคะ Finn Grove แล้วก็ Dichondra Silver Fall อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวเราปลูกเสร็จเดี๋ยวเราพาเดินดู บอกชื่อต้นไม้อีกรอบหนึ่งเนาะ ที่เห็นนี่ก็คือ Clematis นะคะ พันธุ์อัลบ้า แล้วก็จะมี Beauty Bush นะคะ รวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะพยายามปลูกให้เสร็จในวันนี้เนาะ ก็กุหลาบนะคะ เราก็จะปลูกขึ้นซุ้มนี้นะคะ กุหลาบที่เราจะปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกุหลาบโรแมนติกนะคะ ก็มีชื่อว่า Pierre De Ronsard และก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการย้าย Snapdragon นะคะ ไปอยู่ตรงโซนใหม่นะคะ เพื่อที่เราจะปลูกกุหลาบเนาะ เราก็จะย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับกะเพรานะทุกคนพร้อมแล้วก็ไปปลูกพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเช้าอีกวันเลยนะคะ เมื่อวานฝนตกเนาะเราพาเดินดูนะคะว่าเราปลูกอะไรตรงไหนไปมั่งเมื่อวานนี้เนาะ มาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะฤดูออทัมนะคะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆวันนี้ฝนก็จะตกอีกแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยอุ้ยมีนกบินผ่านด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวเราพามาเดินดูนะคะ มาดูแปลงนี้ก่อนเนาะดูกุหลาบนะคะ พันธุ์นี้ก็คือ Souvenir de la Malmaison นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าถ้าดอกเขาออกแล้วดอกเขาจะเป็นแบบไหน ส่วนถัดมานะคะก็เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ดอกเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนทางนี้นะคะก็คือ Pierre de Ronsard นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า Eden Rose นะคะ หรือกุหลาบอีเดนนะคะ ดอกเขาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นดอกโบราณนะคะ ทรงโบราณ ก็เป็นหนึ่งในกุหลาบในดวงใจนะ ที่เราฝันอยากจะปลูกมานานแล้วเนาะ ก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นซุ้มสีขาวเนี่ยนะคะ ข้างหลังก็เป็นหญ้านะคะ ยาวมากๆเลยยังไม่ได้ตัดก็มองข้ามๆไปก่อนนะ ส่วนข้างๆนะคะก็คือซาเวียนะคะ Blue Haze เป็นต้นเล็กนะคะ ที่เราแยกมาจากต้นใหญ่นั้นนะ ข้าง Souvenir de la Malmaison นะคะ ก็จะเป็นโรสแมรี่นะคะ มีประมาณ 5 ต้นนะคะ มีต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็มีต้นเล็กๆด้วยเราก็ปลูกร่วมกันเลยนะคะ ก็จะให้เขาสมมาตรกับทางนี้เนาะ ทางนี้ก็เป็นต้นใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวช่วงสปริงเดี๋ยวเขาก็ใหญ่ขึ้นเองนะคะ มาดูแปลงนี้กันบ้างว่าเราปลูกอะไร ก็เหมือนกันเลยนะคะ พันธุ์นี้ก็คือ Pierre de Ronsard ออกเหลืองๆหน่อยนะ คนขายเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ มีศัตรูพืชสายพันธุ์ใหม่นะคะ เล็กมากๆเลย แล้วจะทำให้ ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำเนาะ แต่เขาว่า ถ้าปลูกลงดินเดี๋ยวเขาก็หายนะ ก็ต้องลองดูนะคะ เขาว่าถ้าเกิด ตายนะคะ เขาก็จะคืนเงินให้นะ ตอนนี้ก็ยังดูไม่สวยนะคะ เพราะเราซื้อ ช่วงปลายๆแล้วนะคะ ช่วง ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ดอกเขาก็ไม่ได้ออกให้เห็นนะคะ อาจจะดูเหลืองๆไม่ค่อยสวยนะคะ ก็รอเขาหน่อยเนาะ พันธุ์นี้ที่เราเพิ่งปลูกไปก็คือ ฮูเชียร่านะคะ เป็นสายพันธุ์ Firefly นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะ นี่ก็คือ Lily of the Valley นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็คือ Pentstemon นะคะ เป็นแบบล้มลุกนะคะ Perennial เป็นพันธุ์ตอนเนาะ ดอกเขาเป็นสีชมพูนะ ก็ปลูกใกล้ๆกับ Blue Haze เลย ส่วนทางนี้ทุกคนก็รู้แล้วเนาะ เราก็ปลูกแองเจล่านะคะ กุหลาบเลื้อยให้เลื้อย ไปกับเสาสีดำนี้นะคะ หนามเขาดุมากๆเลย เมื่อวานก็ข่วนมือไปแล้วรอบหนึ่ง ส่วนข้างๆนี้นะคะก็คือ ไฮเดรนเจียนะคะ อันนี้เขาชอบแดดจัดนะ แล้วก็จะสูงเหมือนต้นไม้เลย เดินข้ามมาให้ดูชัดๆ ก็ยังไม่เต็มดีนะคะ เดี๋ยวเรารอ ลงเมล็ดนะคะ ก็จะปลูกจากเมล็ดเร็วๆนี้นะคะ ไม้ดอก ต่างๆนานานะ พอถึงฤดูของเขาแล้วเนาะ ฝนตกนะคะ มาดูฝั่งนี้ ดอกเฮนรี่ไอ ดอกคำปองน้อยหรือว่า Clematis นะคะ บานแล้วสวยมากๆเลย ปลูกใกล้ๆกันกับกุหลาบเนาะ กุหลาบเลื้อยพันธุ์บริเนนะคะ ที่เราเพิ่งปลูกกับทุกคนไปได้ไม่นานนะ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับ Clematis เลยเนาะ ส่วนทางนี้นะคะก็ Snapdragon นะคะ ที่เราย้ายมาจากอีกแปลงหนึ่งเนาะ เราก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้นะ ข้างๆกันกับดอกผีเสื้อแสนสวยนะคะ หรือว่า blue butterfly bush เนาะ เดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆ เราเพิ่งปลูกกับทุกคนได้ไม่นานมานี้นะคะ ดูดอกเขาสิคะ สวยมากๆเลย ออกดอกสะพรั่งเต็มไปหมดเลย ดอกนี้ก็สามารถนำมาทานได้ด้วยนะคะ เราเคยเห็นเชฟนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาจัดจาน ซึ่งเราว่าเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงดินตรงนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ เพราะเราจะปลูก everlasting นะคะ ก็จะปลูกเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเริ่มจะหนาวแล้ว everlasting นี่ไง เขาเกิดเองจากธรรมชาติเลยนะ เกิดจากเมล็ด ถ้าเราปล่อยเขาไว้นะคะ เขาก็จะโตตามธรรมชาติของเขา อันนี้ก็รู้แล้วเนาะ พันธุ์ Lady Banks ก็รอดนะ ก็ มีกิ่งยาวมากเลย ไปทางนู้นละ ก็มี กิ่งใหม่ๆออกด้วยนี้ไง ข้างๆก็ปลูกเป็น คำปองน้อยสิกแล้วนะคะ หรือดอกคลาเมดิสเนาะ เป็นพันธุ์มอนทาน่าอัลบ้านะคะ ดอกเขาเป็นสีขาว เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะว่าดอกเขามี ลักษณะแบบไหน แล้วก็เลื้อยไปกับ ดอก Lady Banks นะคะ สีเหลืองกับสีขาวเราว่าเขาน่าจะสวยดีนะ เขาก็จะสูงใหญ่มากๆเลยนะคะ พอๆกับ Lady Banks เลยก็คือคลุมรั้วได้เลยในอนาคต มาดู ต้น Sweet Pea ที่เราปลูกไว้เนาะเมื่อวานนะ เราก็ทำค้างให้เขานะคะทำแบบรีบๆ เพราะว่าฝนตกเนาะ เดี๋ยวจะเอาเชือกมาพันรอบๆอีกทีนึง ก็ปลูกไว้ 4 จุดนะคะ 1 2 3 4 4 ก็อยู่ตรงกลางเนาะ นี่ไง จะให้เขาเลื้อยขึ้นอย่างนี้นะคะ สวีทพีสวยมากๆเลยนะคะ ดอกเขา เราก็ปลูกตรงนี้ ก็ทำค้างไม้ไผ่ให้เขาเลื้อยนะคะ ก็ 4 จุดเหมือนกัน 1 2 3 4 แล้วเราก็จะเอาเชือกมาพันรอบๆนะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้นสูงๆเลย อยู่ใกล้ๆกับต้นกระเพราเลย ข้างๆก็จะเป็น Blue Haze นะคะ ซาเวียเนาะ ดูต้น Borage ใหญ่มากๆเลย โอ้โห เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ไง ต้น Japanese Burberry Barberry นะคะ หรือ Berberis จำชื่ออาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะคะ ก็ ต้องไปดูป้ายอีกทีนึง สวยมากๆเลย ก็เป็นแล้วนะคะ ที่เราปลูกกับทุกคนเมื่อไม่นานมานี้เนาะ ผลของเขาก็กินได้นะคะ ต้นนี้ พามาดูกระถางกันมั่งนะคะ ว่าเราปลูกอะไรใหม่เนาะ ก็นี่นะคะก็ไดคอนดรานะคะ Silver Fall เนาะ ที่เราซื้อมาแล้วก็มาปลูกในกระถางนี้นะ แล้วถัดมานะคะข้างๆ ก็จะเป็นพิทูเนียนะคะ แบบเลื้อย สวยมากๆเลย ย้อยลงมาแบบนี้เราก็ปลูกร่วมกันกับบินค่านะคะ บินค่านี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วเห็นไหม ที่เราเอามาปลูกเมื่อไม่นานนะคะ เราก็ปลูกร่วมกันกับซีดัมนะคะ แต่ว่าซีดัมโตช้าเนาะ เราก็เลยเอาไปปลูกตรงโซนอื่น ก็สวยมากๆเลยค่ะ ย้อยลงมาแบบนี้ ข้างๆนะคะก็เป็นซีดัม นี่ไง ซีดัมกับไม้เลื้อยอะไรเราก็จำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าเขาก็สวยดี เนี่ยค่ะ ซีดัมก็ดอกเขาเล็กๆ ดอกเหมือนดาวเลย เป็น mini evergreen เนาะ นี่ไงดอกของวินค่า ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็เลื้อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็ถ้าโตสูงใหญ่เมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะย้อยลงมาข้างกระถางเหมือนกันนะคะ เห็นไหม ใบเล็กๆก็เริ่มจะออกแล้ว อันนี้ก็ Silver Fall เหมือนกันนะคะ Dichondra กลับปลูกใกล้ๆกันกับซีดัมเนาะ แล้วก็มีวินค่าอยู่ข้างๆ ก็ให้พื้นที่เขาเจริญเติบโตนิดนึง ส่วนทางนี้นะคะ ก็มีซีดัมแล้วก็มีวินค่าค่ะ ซีดัมกระถางนี้นะคะ สวยมากๆเลย เริ่มจะย้อยไปข้างหลังแล้วเนี่ย ต้น Japanese Barberry เหมือนกันนะ ต้นนี้ก็เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูดอก Everlasting นะ ที่เขาเกิดจากเมล็ดนะคะ เพราะเราปลูกจากปีที่แล้วนะคะ เมล็ดหล่นเขาก็เกิดเองนะ ถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็ออกดอกเนาะ ช่วงพฤษภาต้นพฤษภาก็น่าจะเริ่มปลูกจากเมล็ดได้แล้วเนาะ จะปลูกตอนนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เลยเนาะ ค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือต้น Clematis Montana Alba เนาะ ก็เทรนเขาแล้วนะคะ ให้เขาเลื้อยไปกับกำแพงนะคะ แล้วก็ปลูกใกล้ๆกับ Lady Banks Rose เนาะ ก็ให้เขาเลื้อยมาชนกันเลย สีขาวกับสีเหลืองน่าจะสวยมากๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศช่วงเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะวันนี้ อากาศก็อากาศดีเนาะ เช้านี้นะคะ 10 กว่าองศาเอง เดี๋ยวให้ดูต้นกระเพรานะคะ ก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วนะ ก็ตัดกินไปหลายรอบแล้วนะทุกคน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้างๆกระเพราก็คือต้น crepe myrtle นะคะ ดูดอกเขา ดอกเขาออกแบบเยอะมากๆเลยนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เล็กนะคะ ปกติ crepe myrtle ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นต้นที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะสูงได้ถึงประมาณ 2 เมตรแค่นั้นนะ ข้างหลังก็เป็นไลแลกเนาะ แล้วก็เป็นซาเวีย เซนเซชันนะคะ สีม่วงๆ ให้ดูน้ำค้าง โอ้โห หญ้าก็สูงมากและน้ำค้างก็เยอะมากๆเลยค่ะ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย นี่ Foxglove นะคะ ปีนี้ลองซื้อเขามาปลูกดูนะคะ ปลูกจากเมล็ด ปลูกไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยซื้อเขามาปลูกว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ชื่อเขา เป็นพันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์เตี้ย เป็นสีเหลือง ใกล้ๆกับซาเวียเลย ข้างหลังก็เป็นไลแลกเนาะ ชื่อว่า ซาเวียนะคะ ฟินโกรฟ เขาก็จะสูงนะคะ ประมาณ 1 เมตรเนาะ เราปลูกใกล้ๆกับมาดามไอแซคนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันนะคะ เลื้อยแบบกึ่งเลื้อยนะ แต่ว่ากิ่งก้านสาขาก็ยาวมากๆเลย นี่ไง แตกสีแดงๆออกมาละ อันนี้ก็มองข้ามๆไปนะคะ เป็น leaf cutter bee นะคะ เขามาเอาใบไปทำรังนะ เดี๋ยวหน้าหนาวเดี๋ยวเขาก็จะหยุดเอง ยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ใบใหม่ๆก็สวยนะคะ โอ้โห ดูสิ ตัดได้ perfect มากๆเลย เหมือนดวงจันทร์เลยเนาะ พริกก็แดงเต็มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแล้วค่ะ เราย้ายเดซี่นะคะมาอยู่ตรงนี้ เราคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกว่าอีกทางหนึ่งนะคะ ที่ที่เราเคยปลูกต้นนี้เราก็ปลูกกุหลาบต้นใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งลงเนาะ โห ดูบรรยากาศยามเช้า สวยมากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ